สววันนี้เอาไฮไลท์เลยนะ ก็คือเลือก หนึ่งปฏิญาณตนกันเรียบร้อยแล้ว สองก็คือเลือกประธาน และรองประธานสองคน คนที่มาทำหน้าที่วันนี้ นะก็ต้องชื่นชมท่านหน่อยก็นะว่าทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดี ก็คือใครครับ คือท่านพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดี เพราะว่าอาวุโสสุดบรรดาสวนะฮะอายุ 78 ปี รองลงมาอาจารย์แลดีหลกวิทยารัตน์ นะก็เลยท่านยุทธนาก็ไปทำหน้าที่เป็นประธาน ปฏิญาณตนเสร็จก็เข้าสู่ วาระเลือกประธานและรองประธาน ตอนแรกก็เถียงกันแล้วครับ จะให้แสดงวิสัยทัศน์คนละกี่นาที ก็ตกลงกันที่ 5 นาที ต้องโหวตกันนะครับ <laughs> ตอนแรกจะ3 ยติตอนหลังคุณ ดร.นันทนาถอนก็เลยเหลือ2 ยติ กติกาก็คือนั่นแหละครับแสดงวิสัยทัศน์ ในการแสดงวิสัยทัศน์ซึ่ง ท่านผู้ชมได้รับฟังไปแล้วในห้องข่าวไทยโพสต์ นะจับฉลากกันนะว่าใครแสดงวิสัยทัศน์ก่อน วันนี้คนแรกที่ได้แสดงวิสัยทัศน์ ก็คือ หมอเปรม เปรมศักดิ์เพียยุระ กลุ่มสีขาว คนที่สองก็คือคุณนันทนานันทวโรภาส คนที่สามคือคุณมงคลสุรสัจจะนะบิ๊กจอน ผมต้องพูดตรงๆนะผมขับรถฟังไปนะ ถ้าเราไม่รู้ที่มาไม่รู้จัก ก่อนนะ ว่าใครเป็นสวคางเหลืองคางส้มคาง เขียวนะฮะ พูดดีทั้งสามคน พูดดีทั้งสามคน นะมีสไตล์ของแต่ละคน น่าฟังมีมุมคิด อาจจะมีแขวะๆบ้างนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนื้อหาสาระดี ดีคนละแบบ ก็ถึงบทลงคะแนน นะฮะ ทุกอย่างก็เป็นไปตามโผนั่นแหละครับ คุณมงคลเนี่ยนะ พูดไปก็เหมือนโม้แหละครับไทยโพสต์เนี่ยขึ้นมานานแล้วว่านะตอนใหม่ๆก็มีอยู่สองคนนี่แหละครับขึ้นชื่อสลับไปสลับมาถ้าไม่มงคลก็เกรียงไกรถ้าไม่เกรียงไกรของมงคลตอนหลังๆก็มงคลมงคลมงคลเอาเข้าป้าย มงคลสุรสัจจะ ได้รับการโหวตนะครับ เขาโหวตลับในการลงคะแนน ปรากฏว่าเอาคะแนนกันเลยก็ได้ นะ เอาคะแนนกันเลยก็ได้ นะ เลขที่ออก คะแนนผมหายซะแล้ว นะ คะแนนนี่สำคัญมากท่านผู้ชมนะ ไอ้ที่เรามาโม้สำราญมาโม้ว่า สวพรรคเก้าโทษ สวกลุ่มสีน้ำเงินมีกี่เสียง กลุ่ม สีส้ม สวพันธุ์ใหม่มีกี่เสียงนะ เห็นไหมฮะ ตอนแรกผมก็บอกว่ามี140เสียง บวก ต่อมาก็เป็น150แล้วก็สุดท้ายก็บอกว่า140บวกลบ วันนี้ ก็ต้องประกาศเลยว่าสวสีน้ำเงินของแท้ นะ ก็คือเกิน150ดูคะแนนคุณมงคลสิครับ ได้159คะแนน เราเคยบอกว่าสวสีส้มเนี่ยนะไม่เกิน20มี19นะฮะสวสีขาวกลุ่มหมอเปรมศักดิ์นี่พยายาม อุบไตเงียบนะสุดท้ายนี่คุณหมอเปรมเนี่ยวันนี้ได้มา3งดออกเสียง4บัตรเสีย5ใบ <laughs> อาจจะเขียนชื่อไม่ชัดเจนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ หรือว่าเขียน2ชื่ออย่างนี้ก็เป็นบัตรเสียแล้ว นี่คือ ประธานวุฒิสภาคนใหม่นะครับแต่ขั้นตอนยังมีอีกนะท่านผู้ชม นะพอเลือกรองเลือกประธานวันนี้แล้วนี่ วุฒิสภาก็ต้องนำรายชื่อไปให้ท่านนายกนำความกับบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าต่อไป ผ่านไปแล้วนะครับ จะให้รู้จัก เอาเนี่ยเอาดูคะแนนคนต่อไปดีกว่าแล้วค่อยย้อนดูประวัติ ต่อไปรองประธานคนที่สอง รองประธานสภาคนที่หนึ่ง นะฮะ ปรากฏว่ามีคนสมัครเพิ่มมานะ ไม่ใช่3กลุ่มเพิ่มมาอีกกลุ่มหนึ่ง ไม่รู้จะเรียกว่ากลุ่มอะไรนะ <laughs> คือคุณปฏิมาจิรแพทย์ ผลการโหวตนะครับก็แสดงวิสัยทัศน์เหมือนเดิมนะ แสดงวิสัยทัศน์เหมือนเดิม ผลคะแนนรองประธานสภาวุฒิสภาคนที่หนึ่งท่านผู้ชมดูตามนี้นะครับ นี่คือรูปบิ๊กเกรียงนะ บิ๊กเกรียงเนี่ยแสดงวิสัยทัศน์วันนี้เนี่ยพูดไม่ครบ5นาทีนะ <laughs> พูดแค่2นาที50วิผมนั่งจับเวลาอยู่นะท่านพูดภาษาทหารปกติเป็นคนพูดเยอะนะ พอแสดงวิสัยทัศน์พูดน้อย ได้มา150คะแนน คุณนพดลอินนา นี่ก็สำคัญวันก่อนเราเคยขึ้นรูปทีนึงแล้ว วันนั้นคุณนพดลอินนาเนี่ยนะตอนประชุมกลุ่มอิสระ ก็ไปแสดงวิสัยทัศน์กับคุณบุญส่งน้อยโสพลที่ตึก CS แถวรัชดา ปรากฏว่าวันนี้ ก็มาสังกัดกลุ่มหมอเปรม นะฮะ ได้คะแนนนี่ส่วนตัวนี่นะผมไม่ได้มาเพราะส่วนตัวนี่เยอะนะ27คะแนน คุณปฏิมาที่ไม่รู้สังกัดนะ5คะแนนอันนี้เอาตามที่แสดงวิสัยทัศน์นะจับสลาก อาจารย์แลดิลกวิทยรัตน์ ได้มา15คะแนน งดออกเสียง1บัตรเสีย2ไอตอนรอบแรกเนี่ยนับคะแนนแล้วเนี่ยได้มา201แต้มต้องนับกันใหม่นิดหน่อยเขาเรียกบัตรเขย่ง <laughs> นี่จบ รองคนที่1ต่อไปรองคนที่2กติกาเดิมแสดงวิสัยทัศน์เหมือนเดิม นะ ก็แสดงวิสัยทัศน์กันพอสมควรแล้วครับกติกาไม่ห้ามนะคนที่แพ้มาแล้วจากรองหนึ่งจะลงสมัครซ้ำก็ได้ ปรากฏว่าคุณปฏิมาจิรแพทย์เนี่ยนะ แพ้จากรองหนึ่งแล้วขอลงชิงรองคนที่สองอีก นะ มาถึงรองคนที่สอง คะแนนที่ออกมานะครับเพิ่งนับเสร็จกันเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะก่อนผมเข้าห้อง ข่าวเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าคุณบุญส่งน้อยโสพลซึ่งไปแสดงวิสัยทัศน์ในนามกลุ่มอิสระ ไอ้ที่รัชดาเมื่อวันก่อนนะครับ ตอนแรกอยู่กลุ่มอิสระนะ พอต่อมาแสดงวิสัยทัศน์เสร็จนะครับ เขาบอกว่ากลุ่มสีน้ำเงินเชิญเข้ากลุ่มเลย มาอยู่กลุ่มสีน้ำเงินเรียบร้อยแล้ว บุญส่งน้อยโสพลนะครับอดีตกกต.เป็นที่ปรึกษาของรองประธานวุฒิสภาคนที่แล้ว นะเป็นที่ปรึกษาของท่าน สุภชัยสมเจริญนะฮะ ได้คะแนนออกมา167คะแนน นะฮะบังเอิญเครื่องคอมค้างอยู่ท่านผู้ชมจะให้ดูคะแนน นะฮะแต่ผมขานคะแนนไปก่อนบุญส่งน้อยโสพลได้167คะแนน นะฮะ คะแนนเยอะนะ ท่านเกรียงไกรได้มา150ท่านอะไรท่านมงคลก็ได้159ใช่ไหม คุณบุญส่งน้อยโสพลได้167แน่นอนแล้วครับภาพลักษณ์มือกฎหมาย นี่นะฮะ นี่แหละครับ3คนนี้ เอาคุณปฏิมาได้4คะแนนคุณพงศักดิ์เกิดวงบัณฑิต อันนี้สวจากภูเก็ตได้8คะแนนสวสีส้มนี่คุณอังคณานีลภัยจิตได้18คะแนน รวมความแล้วสีส้มวันนี้ได้มา อังคณาได้18อาจารย์แลได้15ส่วน นันทนาเนี่ยนะได้เท่าไหร่ครับ ได้19คะแนนของสวสีส้มนะ และก็ภาพที่ดูเมื่อกี้ก็คือทั้ง3ท่านแหละครับ อายุอาจจะมากหน่อยก็เป็นสภาสูงแล้วครับ นะก็ไม่ต้องห่วง ทีนี้นะครับนี่คือได้มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสวเหล่านี้นะครับ ถ้าจะบอกว่าสีอะไรสีน้ำเงินหมดแล้วครับ อย่างน้อยก็สีน้ำเงินที่เขาประกาศ ตอนหาเสียงตอนแสดงวิสัยทัศน์นะ สีน้ำเงินนี่ก็คือ หัวใจสีน้ำเงิน ทุกท่านก็บอกว่านี่แหละครับชาติศาสน์กษัตริย์เหมือนกันหมดและถ้าท่านผู้ชมสังเกตดู นะ วันนี้สภาวุฒิสภาเนี่ยเหลืองพรึบ เหลืองพรึบนะครับถ้าดูภาพรวมๆ อยากให้ฟัง ตอนที่ท่านมงคลแสดงวิสัยทัศน์สักนิดหนึ่งก่อนไปรู้จักตัวตนของท่านเพิ่มเติมนะครับ
ผมสำนึกว่าแผ่นดินนี้ ได้ให้โอกาสผมมากมายเหลือเกิน ผมตั้งปณิธานไว้อย่างแน่วแน่ว่าจะอุทิศชีวิต นะครับจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ตอบแทนคุณแผ่นดินรับใช้ประชาชน รักษาสถาบันชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นปณิธานที่แน่วแน่ นะครับยึดมั่นมาตลอดตั้งแต่รับราชการจนถึงปัจจุบันและจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง จนกว่าชีวิตจะหาไม่ แรงบันดาลใจก่อนที่จะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาของผมก็คือ ความหวังที่จะใช้เวลาที่เหลืออยู่ ครับ ของชีวิตทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน เพื่อรับใช้ประชาชนแก้ปัญหาของคนในชาติ ในช่วงเวลาที่กล่าวได้ว่าเป็นวิกฤตที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย นับตั้งแต่วันนี้ผมจะตั้งใจทำงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่ผมหวังไว้ ครับและเชื่อว่า ทุกท่านที่อยู่ในวุฒิสภาแห่งนี้ ก็มีความตั้งใจไม่ต่างไปจากผม นะครับ คือการปฏิบัติหน้าที่ด้านนิติบัญญัติ ในฐานะ สมาชิกวุฒิสภา ที่ต้องการให้ประเทศไทย และคุณภาพชีวิต ของคนไทยไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และดีขึ้นในทุกๆมิติ ซึ่งการทำงานของวุฒิสภา โดยมีประชาชนเป็นเป้าหมาย อย่างตรงไปตรงมา จะนำไปสู่สิ่งนั้นได้ ครับผมอยากเห็นสังคมไทยอยากเห็นคนไทย เป็นหนึ่งเดียวกัน เราเห็นต่างกันได้ครับ แต่ เราต้องไม่สร้างความแตกแยก เราจะเริ่มต้นจากความเป็น หนึ่งเดียวของวุฒิสภาแห่งนี้ครับ
ผมจะเติมให้อีกนิดเดียวนะผมก็ประทับใจท่านพูดหลายตอนเหมือนกันนะคือตอนหนึ่งท่านมงคลก็บอกว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมนะ คือบอกว่าวุฒิสภาเนี่ยใครจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่แต่ผมว่าครั้งแรกเป็นครั้งแรกนะที่รัฐธรรมนูญ ปี 60 ได้ปฏิรูปใหญ่ เป็นสภาของทุกคนทุกหมู่เหล่าแบ่งเป็น 20 กลุ่มอาชีพเป็นครั้งแรกที่วุฒิสภาเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้ามาทำหน้าที่ นะตอนท้ายท่านก็ย้ำนั่นแหละครับ เราจะก้าวเดินพร้อมกันเพื่อให้วุฒิสภาแห่งนี้บรรลุความเป็นสภาของสามัญชน เป็นสามัญชนจากกลุ่มอาชีพต่างๆ เพื่อประนอมอำนาจกับวิกฤตของสังคมไทย คนที่พูดภาษาอย่างนี้ได้ท่านผู้ชมนะต้องเป็นคนที่มีความคิด ก้าวหน้าพอสมควรนะ อย่างที่ผมเรียนมา 2-3 ครั้งแล้ว ปูมหลังชีวิตของท่านมงคลนะ เอาไฮไลท์เลยเนี่ยนะจบรามรัฐศาสตร์นะไปเข้าป่านะ ตอนอยู่รามเนี่ยทำค่ายอาสาในภาพเนี่ย นะไป นะ แล้วก็ตอน 6 ตุลา 19 หลังเหตุการณ์นี่ ไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยตอนนี้ข่าวเนี่ยไปพลิกบูมระหว่างกันนะโอ้โหนี่เป็นสหายเทือกบรรทัด อะไรก็ว่ากันไป อย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับ ไปอยู่ในป่าเนี่ย 6-7 เดือนนะ เทือกเขาบรรทัด3จังหวัดภาคใต้ ไปอยู่กับเพื่อนผมเนี่ยคุณธงชัยสุวรรณวิหกสหายช่วง นี่พูดเอาชื่อเพื่อนมาขายหน่อย ดูปูมประวัติของท่านนะท่านเกิด2495นะครับวันที่9สิงหาคม ที่หนองโดนสระบุรี การศึกษาท่านก็บอกวันนี้นะ มาจากก้อนดินก้อนทรายเมื่อก่อนเก่งมาเลเกเรเรียน นะการช่างนครนายกไปต่อพาณิชย์ ที่พระนครศรีอยุธยา นะบังเอิญ ได้ไปเรียนที่รามคำแหง เส้นทางราชการนะครับท่านผู้ชมปี2522นี่ไปเป็นปลัดอำเภอโน่นที่อำเภอศรีเชียงใหม่หนองคาย เป็นปลัดที่โน่นที่นี่นะ ต้องบอกความลับนิดหนึ่ง คือท่านบังเอิญไปใกล้ชิดกับท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ ท่านเสริมศักดิ์เนี่ยส่งเสริมคุณมงคลเนี่ยนะไปถามท่านได้ ให้ไปเรียนนายอำเภอโน่นนี่นั่นนะเพราะว่าชอบอัธยาศัยชอบการทำงานของคุณมงคล นั่นแหละครับสุดท้าย จุดพลิกเปลี่ยนสำคัญคือไปเป็นรองผู้ว่าศรีสะเกษ แล้วก็ไปเป็นผู้ว่าบุรีรัมย์นั่นแหละครับ ได้พบกับท่าน ครูใหญ่เนวินชิดชอบ แล้วก็ชื่นชมต่างคนต่างชื่นชอบกันแหละครับ ปี52คุณ มงคล เป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชน นะฮะ แล้วก็ปี 2553 52 ปลายปีนะฮะ ได้เป็นอธิบดีกรมการปกครอง พอต้นปีกลางปี 53เนี่ยนะ เขาเสนอเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านถอนตัว นะฮะ นี่แหละครับ เป็นคนหลายมิติเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงเป็นคนอัธยาศัยไมตรีดี นะแน่นอน ไอ้ที่ว่าเป็นอะไรอะ ใกล้ชิดกับบ้านใหญ่บุรีรัมย์อันนี้ก็ห้ามกันไม่ได้ เพราะวิถีชีวิตเป็นมาอย่างนั้นนะ อยู่ที่การบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญตนแล้วครับ ว่าสุดท้ายแล้วนี่ จะเป็นแค่หุ่นเชิด ของครูใหญ่บุรีรัมย์หรือไม่ อย่างที่เขากล่าวหา ผมว่าคุณมงคลมีสติ อันนี้พูดในเชิงบวกให้ท่านนิดหนึ่ง นะ รวมทั้งคุณ นะฮะ ท่าน แม่ทัพเกรียงไกร เนื้อใหญ่ใจความก็มีประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ คุณนันทนานันทวโรภาสก็แน่นอนแล้วครับ ก็จริงๆก็รู้อยู่แล้วแหละเข้าใจอยู่แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ แต่เธอก็มั่นใจนะก่อนโหวตเนี่ยบอกว่า ถึงแม้เราจะไม่ชนะเสียงในสภาแต่เราเชื่อว่าจะชนะใจประชาชน นี่คือภาพรวมที่ได้มาทั้งหมด แล้ววันพรุ่งนี้นะครับบังเอิญเวลาวันนี้เกินมานิดหนึ่งนะ พรุ่งนี้เนี่ยก็ ผมจะได้ชี้ให้เห็นถึงว่า สว อำนาจหน้าที่สิทธิผลประโยชน์ แล้วก็ขุมทองที่สำคัญ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ กรรมาธิการสามัญ ประจำวุฒิสภา นะ เรื่องที่เรารู้ๆกันอยู่แล้ว ก็มาพูดซ้ำพูดซาก นะเพื่อจะได้เตือนสติสวด้วย นะแล้วก็รวมทั้งพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นเจ้าของภาษีให้ช่วยกันตรวจสอบการทำงานแล้วครับสวมีผู้ช่วยนี่ ผู้ดำเนินการนี่อีก8คนนะ กินเงินเดือนประมาณ 200,000 8คนนั้นน่ะ นี่เฉพาะทีมงานนะแต่ละคนนะครับ ส่วนตัวเองเนี่ยไม่ต้องห่วงครับแสนกว่าบาท เอาก็มาขยายความกันในวันพรุ่งนี้อีกทีวันนี้ก็ รวบรัดตัดความไปหลายประเด็นนะฮะ ยังไม่ได้พูดเรื่องอื่นอีกบางเรื่องนะ ยกยอดไปวันพรุ่งนี้ นะตรงปกตรงประเด็น วันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ